ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Es-Tased นะครับ รวมรายได้เสริมฟรีทุกชนิดนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่แอป Pocket นะครับสำหรับสายฟรี สำหรับน้องๆ หรือเพื่อนๆที่ชอบ การเก็บแต้มนะฮะแล้วก็เอาไปแลกเงินสด เอาเป็นเงินเข้า wallet นะครับวันนี้เราก็มี วิธีการ หาแต้มกันแบบง่ายๆเลยนะครับ ขั้นแรกนะเราก็ โหลดแอป คลิกจากด้านล่างนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ มีลิงก์ให้โหลด เป็น Android นะครับ ก็คลิกลิงก์ปุ๊บโหลดมาเสร็จปุ๊บเชื่อมต่อ Facebook ครับ เชื่อมต่อที่ Facebook แล้วคุณก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้ ซึ่งหน้าแรกเนี่ยก็จะบอกถึงแต้มนะครับ ว่าเรามีแต้มอยู่เท่าไหร่นะครับ การสะสมแต้มนะครับ แล้วก็มีข่าวสารจากแอป Pocket เราก็สามารถกดเข้าไปอ่านได้นะครับ มันก็จะลิงก์เข้าไปที่ Facebook นะครับ อันนี้ผมขอข้ามนะฮะ แล้วในแต้มของเราก็จะมีประวัตินะครับ ประวัตินะฮะให้ดูว่าเราเนี่ยได้แต้มมาจากไหนนะครับ เราทำอะไรได้แต้มนี่แต้มทั้งหมดมี 9,000 นะ แต้มจากโปรโมชั่น 4,000 จากการดูโฆษณาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไปเลือกเล่นดูกันได้นะครับสำหรับรายละเอียดของ point นะฮะ ทีนี้ วิธีการเพิ่ม point มีอะไรบ้างนะครับ1นะครับ การชวนเพื่อนนะครับ เพื่อเพิ่มแต้มนะครับ นี่เราสามารถคัดลอก URL link ของตรงนี้นะครับ หรือแชร์ไปที่ Facebook Line นะครับ อะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ เรา copy URL ไปให้เพื่อนกดสมัครนะครับ เพื่อนก็จะได้400 แต้มนะครับ เราจะได้ 100 แต้มนะครับสำหรับใครที่ กดลิงก์ด้านล่างของผมเนี่ย รับไปเลยครับ 400 แต้มทันทีนะครับ ฟรีๆเลยนะครับ มาหน้าต่อมานะครับ วิธีการเพิ่มแต้มอีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำ bonus point นะครับ ช่องทางการรับแต้มก็จะมีแบบดูวิดีโออย่างงี้ กดดูวิดีโอเขาก็จะค้นหาโฆษณา กรุณาเข้าชมใหม่ครั้งในเวลาวันนี้ผมดูไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็กดดูแล้วว่างแล้วกดเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วมันก็จะมีแอป ซึ่งผมโหลดไว้หมดแล้ว ผมไม่มีตัวอย่างให้ดู มันจะมีแอปเรียงอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ 1 2 3 4 5 เนี่ย มันจะบอกว่าเราได้กันกี่แต้มนะครับ กี่ point นะครับ อาจจะโหลดเกม ROV ได้รับไปเลย 50 point อะไรอย่างนี้ครับ เราก็โหลดไปตามนั้นแล้วเราก็จะได้แต้มกลับมาทันทีนะครับ โอเค มาวิธีที่ 3 วิธีที่ 3 เราไปที่เฟืองครับ เฟืองด้านบนนะฮะ เราเปิดการใช้งาน lock screen ตัวนี้นี่ เปิดตัวนี้นะ เปิดตัวนี้นี่ อุ้ย ไม่ เราไม่ปิด ไปกดเปิดนะครับ เสร็จทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบการล็อกหน้าจอ ปึ๊บ เมื่อเราเปิดหน้าจอมาเนี่ย เราก็จะสไลด์ปลดล็อกหน้าจอเนี่ยเราก็จะได้ครั้งละ2แต้มนะครับ ซึ่งผมสไลด์ไปแล้วมันไม่มีแต้มให้ดูเนี่ยสไลด์ข้างเนี้ยปุ๊บได้เลย2แต้มนะครับผมครั้งละ2แต้มนะครับ ทีนี้วิธีการเพิ่มแต้มอีก1วิธีคือข้อมูลไปที่ข้อมูลของฉันครับ ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยเลยนะครับใส่กรอกรายละเอียดสิ่งที่เราชอบทั้งหมดนี่นะครับรับไปเลยทันทีอีก30แต้มนะฮะส่วนแอป Pocket เนี่ยถูกใจเพจเขาไว้นะครับเขาจะมี เขาเรียกอะไรอะเล่นกิจกรรม แจกแต้มมั่งอะไรมั่งนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยครับคำถามที่พบบ่อยวิธีการใช้งานมีหมดนะครับ เนี่ยนะฮะ ซึ่งเข้ามาเนี่ยก็ใครโหลดแอปแล้วเนี่ยคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแอปนะครับแล้วเชื่อมต่อ Facebook นะครับรับทันที400แต้มนะครับ อันนี้เรามาดูวิธีการแลกแต้มกันPocket Store นะฮะ วิธีที่1คือมันมี Market นะครับ Shop New Item อะไรอย่างนี้ ก็คือการเอาแต้มของเราเนี่ยที่เรามีเนี่ยผมซื้อได้เนี่ยผมมีแต้มอยู่ 8,000 ใช่ไหม ผมสามารถซื้อหูฟังตัวนี้ได้เลยเนี่ย แลกหูฟังหูฟัง Remax RM 515นะฮะมีแฟลชไดรฟ์นะฮะ นี่ครับ กระเป๋ายิ้มหูรูดนะฮะ มีอะไรเนี่ยชุดกระชับสัดส่วน body อะไรสักอย่างนะครับ นะฮะ นี่มีอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะเยลลี่ยาคูอะ นะฮะก็มีให้เลือกให้แลกกันเรื่อยๆนะครับเราก็มา refresh กันดูเรื่อยๆนะครับลุ้นของรางวัลก็ได้นะครับ ลุ้นของรางวัลเนี่ยก็ใช้แต้ม น้อยนะครับแต่ก็ลุ้นนะครับลุ้นได้เนี่ยลำโพง JBL อะไรเงี้ยครับ เนี่ย พวกนี้นะครับสามารถใช้แต้มของเรามาลุ้นรับรางวัลได้ ลุ้นนะครับไม่ใช่แลกอันนี้ลุ้นแล้วเขาจะจับผู้โชคดี นะครับแล้วเราก็ได้รับรางวัลนั้นๆไปเลย นะครับ เนี่ยอย่างเช่น JBL เนี่ยผมอยากได้มากเลยเขาบอกว่าอะไรใช้เพียง5แต้มลำโพง JBL จำนวน1รางวัลนะครับ คงเหลือ4840อ๋อมีสิทธิ์นะครับ เราก็ แลกสิทธิ์ลุ้นรางวัลไปสักหนึ่ง นี่ครับเราก็กรอกชื่อ นะฮะ อุ้ยนามสกุลด้านล่างนะฮะโอเค นิ ทิ ยานนท์นะครับโอเคเบอร์โทรศัพท์ครับ 95อีเมลที่ใช้งานแอป Pocket ของผมก็คือ ตัวนี้ ต้องเป็น ID ที่ตรงกับเรานะครับ ที่อยู่เราก็ใส่ไป เดี๋ยวผมขออนุญาต นิดนึงนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ลงทะเบียน นะครับ Complete shopping request complete นะครับเราก็โชว์ detail ได้ สามารถดูได้โชว์ detail ว่าเนี่ยเรา รอการตรวจสอบว่าเราเนี่ยร่วมลุ้นรางวัลนะครับ โอเค นะฮะ นี่อันนี้มันก็จะเป็นประวัติว่าผมเคยเบิกตังไป 20 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้จบไปนะครับ จบไปของเรื่องการวิธีการหาแต้ม 1 ก็คือชวนเพื่อน 2 นะครับปลดล็อกหน้าจอนะครับ 3 เป็นพวกการกดดูโฆษณาโหลดดาวน์โหลดแอปนะครับ 4 ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวประมาณนี้นะครับเรามาดูจำนวนการแลกแต้มกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับ นี่ครับ เบิกเงินเข้า wallet นะครับจำนวน 300 บาท ใช้ point เป็นจำนวน 3,600 point นะครับ ถึงจะได้เงิน 300 บาทเข้า wallet นะครับ อันนี้เป็นตังค์จริงๆ ซึ่งในบัญชี wallet เนี่ยสามารถโอนเข้าธนาคารได้เลย เสียค่าธรรมเนียม 15 บาทเองนะครับ ส่วน 5,500 point นะครับ ก็แลกเป็นเงินได้ 500 บาทนะครับ เข้า wallet ทันที wallet ก็สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟเซเว่น หรือ อะไรต่างๆ ได้มากมายไปโหลดกันได้นะครับ wallet นะฮะ นี่ครับแอป wallet ตัวนี้ 10,000 point นะครับ 10,000 point อุ้ย โทษทีครับ 10,000 point ก็ได้ 1,000 บาทนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาแลกแต้ม 5,500 นะครับ ผมก็จะกดเพื่อแลกแต้มนะฮะ กรอกหมายเลขเบอร์ wallet ของท่านนะครับ เราก็ นี่คือเบอร์ wallet ของผมนะครับ เบอร์ wallet ไม่จำเป็นต้องเป็น SIM to Move เท่านั้นนะครับ ซิมอะไรก็ได้ไปสมัครนะครับ กรุณายืนยันหมายเลขโทรศัพท์ตรวจสอบหมายเลข ทางทีมงานจะไม่ ผิดชอบใดๆจะไม่รับผิดชอบนะครับ ถ้าเรากรอกผิด โอเค มันถูกต้องแล้ว ขณะนี้มีผู้ทำการแลกเงินครบตามที่ระบบตั้งไว้กรุณาแลกใหม่อีกครั้งตั้งแต่เวลา6 โมงเย็น ของทุกวัน อ๋อ โอเค ก็มันก็จะมีจำนวนสูงสุดต่อวันนะครับ ก็คือเย็นนี้เดี๋ยวผมจะมาแลกอีกทีแล้วกันนะครับ แต่มันได้จริงๆ มันได้ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับแอป Pocket นะฮะโหลด คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดได้เลยนะครับเป็นของ Play Store นะฮะโอเค ถ้าใครสงสัยข้อมูลอะไรเนี่ยให้คอมเมนต์ถามด้านล่างได้เลยนะครับส่วนใครเนี่ยที่ยังไม่มีแอป Wallet เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูโอเค นี่คือ แอป Wallet นะครับนี่ Wallet เอาไว้สะสมตังค์ตอนนี้51 บาทผมถอนไปหมดละนะครับอันนี้ได้จากแอปต่างๆนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโอนเงินเข้าจ่ายบิลอะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะครับผม ก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับ แอป Pocket ฝากแล้วฝากอีกนะครับเรามาหาตังค์กันดีกว่าจะบอกว่ามันเติม ROV ได้ด้วยนะครับใครสนใจเนี่ยก็เอาไปเล่นกันได้นะฮะ เติมซื้อตัว ROV เล่นกันนะครับสำหรับวันนี้ Es-Tased ลาไปก่อนสวัสดีครับ